สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่อยเปื่อยของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ทำให้คำว่าความรู้คืออำนาจเป็นเรื่องจริงนะครับและทำให้นักบัญชีกลายเป็นอาชีพที่อันตรายที่สุดในโลก ชายที่ตัวเล็กที่สุดในวงการมาเฟียที่มีสมองที่ใหญ่ที่สุด ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงเมเยอร์เลสกี้ฉายาที่โลกมาเฟียตั้งให้คือ Mob Accountant อ่านผิดขออภัยนะครับ หรือนักบัญชีของมาเฟียนั่นเอง หรือบางคนเรียกเขาว่ารัฐมนตรีคลังของโลกอาชญากรรมนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามาเฟียมีแต่คนตัวใหญ่ๆถือปืนกลคุณคิดผิดแล้วนะครับ เลสกี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการบวกเลขแม่นๆน่ากลัวกว่าการยิงปืนแม่นๆเยอะ วันนี้เราจะมาแกะรอยชีวิตของเลสกี้แบบละเอียดที่สุด ตั้งแต่เด็กผู้อพยพที่หนีความยากจนไปจนถึงการเป็นผู้ก่อตั้ง The Commission หรือคณะกรรมการมาเฟีย และการสร้างอาณาจักรการเงินใต้ดินที่ซับซ้อนจน FBI ต้องกุมขมับเลยนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือมหากาพย์ที่จะทำให้คุณต้องถามตัวเองว่าทำไมกูต้องมาเรียนบัญชีวะ เลสกี้เกิดเมื่อปี 1902 ที่เมืองกรอสโน ซึ่งตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียปัจจุบันคือเบลารุส ชื่อเดิมของเขาคือไมอาซุกฮอนยาสกี้แหมชื่อยาวขนาดนี้ถ้าไม่รวยคงจำยากนะครับ ครอบครัวของเขาเป็นชาวยิวที่ต้องหนีการประหัตประหารในยุคนั้นและอพยพมายังสหรัฐอเมริกาในปี 1911 มาตั้งรกรากที่ Lower East Side ในแมนฮัตตันนิวยอร์ก จากดินแดนที่หนาวเหน็บมาสู่ดินแดนแห่งโอกาสที่มีคนพร้อมจะฉกโอกาสไปจากคุณ ที่ Lower East Side นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เลสกี้ได้พบกับคู่หูที่เป็นชีวิตเขาไปตลอดกาลบักกี้ซีเกลนะครับนักเลงที่บ้าบินและชอบใช้ความรุนแรง คู่หูที่ใช้กำลังในขณะที่เลนสกี้ใช้สมองลักกี้ลูซิโนนะครับมาเฟียชาวอิตาลีผู้ทะเยอทะยานคู่หูที่ใช้เสน่ห์ในขณะที่เลสกี้ใช้เครื่องคิดเลขเลสกี้กับลูซิโนกลายเป็นเพื่อนซี้กันตั้งแต่เด็กนะครับทั้งสองคนมีความคิดที่ก้าวหน้ากว่ามาเฟียรุ่นเก่าพวกเขาเชื่อในการทำธุรกิจที่ไม่ใช่แค่การตีกันนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องลักกี้โลเซโนหรือคนนี้มันลักกี้สมชื่อขนาดไหน และเขาคือใครในโลกของมาเฟียไปดูคลิปก่อนหน้าของเราได้เลยนะครับ รับรองว่าเรื่องราวของโลเซโนก็แซ่บไม่แพ้กัน เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ยุคที่ห้ามเหล้าโอกาสทองของนักธุรกิจผิดกฎหมาย ในปี 1920 นะครับสหรัฐประกาศใช้กฎหมายห้ามผลิตและจำหน่ายสุรา Prohibition รัฐบาลบอกว่าห้ามกินเหล้ามาเฟียก็บอกว่าขอบคุณครับ เสร็จโจรเลสกี้ซีเกลและลูเซโนกระโดดเข้าสู่ธุรกิจลักลอบขายเหล้าในทันทีเลสกี้ใช้ความสามารถในการจัดการและวางแผนสร้างเครือข่ายการขนส่งและจำหน่ายเหล้าที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพ ลักกี้และบักซี่ซีเกลก่อตั้งแก๊งของตัวเองชื่อ The Buck and Meyer Gang ชื่อแก๊งก็ดูเหมือนการ์ตูนนะครับแต่การกระทำนี่โคตรโหดซีเกลเป็นคนบ้าพลังชอบใช้ความรุนแรง ส่วนเลสกี้เป็นคนเงียบๆชอบคิดเลขแต่เมื่อสองคนนี้ร่วมกันเมื่อไหร่นะครับพวกเขาก็กลายเป็นพลังที่น่ากลัวเลสกี้ใช้สมองในการวางแผนการปล้น การขู่กรรโชก และการจัดการธุรกิจผิดกฎหมาย เขาเป็นคนแรกๆที่นำหลักการธุรกิจมาใช้ในโลกอาชญากรรม ในยุคนั้นนะครับนิวยอร์กเต็มไปด้วยแก๊งต่างๆ โดยเฉพาะแก๊งมาเฟียอิตาลีรุ่นเก่าที่เรียกว่า Mustache Pete พวกหนวดเคราพวกนี้ไม่ชอบเด็กหนุ่มไฟแรงอย่างเลสกี้กับลูเซียโน เพราะพวกเขาไม่ยอมทำตามกฎเก่าๆ เลสกี้กับลูซิโนเห็นว่าการตีกันเองมันเสียเวลาและเสียเงิน พวกเขาก็เริ่มคิดถึงการรวมศูนย์อำนาจนะครับ เลสกี้เป็นที่รู้จักในเรื่องของความสุขุม เขาไม่เคยใช้ปืนด้วยตัวเอง เขาแค่สั่งและจัดการแค่นั้นเอง เลสกี้เป็นเหมือนผู้จัดการกองทุน hedge fund ที่มีปักซี่ซีเกลเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยส่วนตัวนั่นเอง ความสามารถที่โดดเด่นที่สุดของเขาคือการมองเห็นภาพรวมนะครับ และการจัดการความเสี่ยง เขาเข้าใจว่าธุรกิจผิดกฎหมายก็ต้องมีโครงสร้างและการเงินที่มั่นคง ในช่วงต้นยุค 30 เกิดสงครามมาเฟียครั้งใหญ่ในนิวยอร์กที่เรียกว่าสงครามคาสเตลัมมาเลเซ่เป็นการต่อสู้ระหว่างมาเฟียอิตาลีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ เหมือนเป็นการเปลี่ยนผ่านจากยุคไดโนเสาร์มาสู่ยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ฉลาดกว่าและปรับตัวได้เร็วกว่า ลักกี้ลูซิโนและเลสกี้เห็นว่าสงครามที่มีแต่ทำให้ธุรกิจเสียหาย พวกเขาจึงวางแผนการปฏิวัตินะครับ แผนการนี้ถูกเรียกว่า The Night of the Sicilian Vesper ซึ่งเป็นการล้อเลียนเหตุการณ์สังหารหมู่ในซิซิลีเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในปี 1931 ลูซิโนได้สั่งเก็บหัวหน้ามาเฟียรุ่นเก่าสองคนคือโจมาซิเลีย และซาวาโตเล่มาลันซาโน เก็บแบบเงียบๆเหมือนปิดบัญชีที่ไม่ต้องการ ลูซิโนคือคนที่ลงมือจัดการมาลันซาโนโดยใช้มือของชาวยิวที่เลสกี้จัดหามา นี่คือการแสดงให้เห็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งระหว่างมาเฟียอิตาลีกับมาเฟียชาวยิว หลังจากกำจัดรุ่นเก่าได้แล้วลูซิโนและเลสกี้ก็ก่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมา หลังจากกำจัดรุ่นเก่าได้แล้วลูซิโนและเลสกี้ก็ก่อตั้ง The Commission หรือคณะกรรมการขึ้นมา นี่คือสหประชาชาติของโลกอาชญากรรมที่ทุกคนมานั่งคุยกันแทนที่จะยิงกันนะครับ The Commission ประกอบด้วยหัวหน้ามาเฟียจากตระกูลใหญ่ๆทั่วโลกและเลสกี้แม้จะไม่ใช่ชาวอิตาเลียน แต่เขาก็มีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งเป็นมันสมองเบื้องหลังเลสกี้เหมือน CEO ที่มองเห็นภาพรวมของตลาดในขณะที่คนอื่นเป็นแค่ผู้จัดการสาขานะครับ บทบาทของเลสกี้ใน The Commission คือผู้จัดการการเงิน เขาเป็นคนคิดค้นวิธีการฟอกเงินที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพ ถ้ามาเฟียคือบริษัทเลสกี้ก็คือ CEO ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เขาช่วยให้มาเฟียสามารถนำเงินที่ได้จากธุรกิจผิดกฎหมายเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างแนบเนียน และนี่คือจุดที่เขาได้รับฉายา Mob Accountant อย่างเป็นทางการ เลสกี้เข้าใจกฎหมายและช่องโหว่ของระบบการเงินเป็นอย่างดีนะครับ เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า layering ที่ซับซ้อนในการฟอกเงิน เหมือนการซ่อนขนมในตู้เย็นที่ต้องมีหลายชั้นหลายกล่องจนแม่มาหาไม่เจอ เทคนิคที่โด่งดังที่สุดของเขาคือ The Loan Back Concept แนวคิดการกู้ยืมคืน เขาจะนำเงินที่ได้รับจากธุรกิจผิดกฎหมายไปฝากในบัญชีธนาคารนอกประเทศ แล้วสร้างบริษัท shell ขึ้นมา จากนั้นบริษัท shell นี้ก็จะปล่อยกู้ แล้วเงินจำนวนนั้นก็จะกลับมาหาเลสกี้ในสหรัฐ เงินที่กลับมาจึงดูเหมือนเงินกู้ที่ถูกกฎหมายที่ต้องจ่ายคืนพร้อมกับดอกเบี้ย เพราะมันดูเหมือนธุรกรรมทางธุรกิจปกติ นี่มันอัจฉริยะชัดๆเลยนะครับ เลสกี้เป็นคนแรกๆที่ใช้ธนาคารนอกประเทศในการซ่อนเงิน โดยเฉพาะธนาคารในสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ที่มีชื่อเสียงเรื่องนาฬิกาช็อกโกแลตและการเก็บความลับของมาเฟีย เขาใช้บริษัท shell ที่ไม่ได้มีการดำเนินงานจริงๆในประเทศต่างๆ เพื่อเป็นเจ้าของบัญชีธนาคารที่ทำให้ยากต่อการสืบสวนของรัฐบาลสหรัฐ ลองจินตนาการดูนะครับว่าเลสกี้ต้องจัดการรายได้ธุรกิจผิดกฎหมายทั่วประเทศ ทั้งการพนันยาเสพติดค้าประเวณี และการขู่กรรโชก เลสกี้คงเป็นคนเดียวในโลกที่ต้องใช้เครื่องคิดเลขขนาดใหญ่ เพื่อคำนวณว่าวันนี้มาเฟียได้เงินมาเท่าไหร่ เขาเป็นคนกำหนดส่วนแบ่งให้กับหัวหน้ามาเฟียแต่ละคนและเป็นคนจัดการการเงินสำรองสำหรับการติดสินบนของตำรวจและนักการเมืองนั่นเองเลสกี้เห็นว่าการพนันคือธุรกิจที่ทำให้ได้เงินมหาศาล และเขาก็ผลักดันให้มาเฟียลงทุนในลาสเวกัส ก่อนที่จะมีคาสิโนลาสเวกัสก็เป็นแค่ทะเลทรายที่ร้อนๆ เลสกี้ก็เปลี่ยนมันให้เป็นตู้ ATM ของมาเฟียเลยนะครับ เขาเป็นคนที่สนับสนุนบักกี้ซีเกลให้สร้างคาสิโนที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้นก็คือเดอะฟลามิงโก ซีเกลใช้เงินเกินงบไปมากจนเลสกี้กับโลเซโนต้องสั่งเก็บ เพราะโลกธุรกิจงบประมาณมันบานปลายก็คือความผิดทำให้อภัยไม่ได้ หลังจากลาสเวกัสก็เริ่มมีปัญหาเลสกี้ก็มองหาตลาดใหม่ เขาพบสรวงสวรรค์แห่งการพนันที่คิวบา คิวบาในยุค 50 ก็คือฮาวายของมาเฟียอากาศดีๆทะเลสวยและรัฐบาลก็เปิดรับการลงทุน เลสกี้ได้ทำข้อตกลงกับฟูเกซิโอ บาติสตา ประธานาธิบดีคิวบาในขณะนั้น โดยเลสกี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ลงทุนธรรมดา แต่เขาได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอย่างเป็นทางการด้านคาสิโน คิดดูสิครับนักบัญชีมาเฟียกลายเป็นที่ปรึกษาประธานาธิบดี เขาเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์และมาตรฐานของคาสิโนในคิวบา และเป็นคนสร้างคาสิโนในโรงแรมหรูหราหลายแห่งเช่นโฮเทลนาซิโอเนลและริเวล่าโฮเทล แต่ความสุขก็ไม่ได้อยู่ไม่นานครับ ในปี 1959 เกิดการปฏิวัติที่คิวบา นำโดยฟิเดล คาสโต คาสโตมาถึงบอกเลยมาเฟีย game over เลสกี้สูญเสียทรัพย์สินไปในคิวบามหาศาลและนี่คือการพนันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา ที่เขาแพ้ เลสกี้สูญเสียทรัพย์สินในคิวบาไปมหาศาล นี่คือการพนันที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาที่เขาแพ้ หลังจากเขาสูญเสียที่คิวบาเลสกี้ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เขาหันไปหาบาฮามาสโดยเฉพาะเมืองฟรีฟอร์ด เลสกี้เหมือนนักธุรกิจที่เก่งที่รู้ว่าตลาดเดิมพังก็ต้องหาตลาดใหม่ เขาใช้เส้นสายเงินทุนสร้างคาสิโนและโรงแรมที่บาฮามาส และใช้บาฮามาสเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินและจัดการธุรกิจนอกประเทศ เลสกี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่อเมริกาเหนือและแคริบเบียน เขามีเครือข่ายการลงทุนในคาสิโนและธุรกิจอื่นๆทั่วโลก เขาใช้ความสัมพันธ์กับมาเฟียชาวยิวและมาเฟียอิตาลี สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งและซับซ้อน และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับเลสกี้ก็คือ เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาไม่ชอบการเป็นจุดสนใจ เขาไม่ชอบความหรูหราและฟุ่มเฟือย ในขณะที่มาเฟียคนอื่นขับรถหรูใส่สูทแพงๆ เลสกี้ใส่เสื้อกระทิงแดงแบบเท่ๆ เขาเข้าใจว่าความเงียบคืออาวุธที่ดีที่สุดนะครับ และการเป็นคนธรรมดาก็คือการป้องกันที่ดีที่สุดจากการจับกุม ในช่วงปลายยุค 60 รัฐบาลสหรัฐก็เริ่มตามล่าเลสกี้อย่างหนัก โดยเฉพาะ FBI และ IRS หรือกรมสรรพากร เลสกี้หนี FBI ได้แต่หนี IRS ไม่ได้ เพราะในอเมริกาการโกงภาษีคืออาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ รัฐบาลสหรัฐพยายามหาหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับเลสกี้ในข้อหาหลีกเลี่ยงภาษี และในปี 1970 เลสกี้ตัดสินใจหนีเขาเดินทางไปที่อิสราเอล และใช้กฎหมายกลับคืนอิสราเอลเพื่อขอลี้ภัย กฎหมายนี้อนุญาตให้ชาวยิวทุกคนในโลกสามารถย้ายเป็นพลเมืองอิสราเอลได้ เลสกี้คงคิดในใจว่าในที่สุดก็มีประเทศที่รักกู เลสกี้ใช้ชีวิตในอิสราเอลอย่างเงียบๆเป็นเวลา 2 ปี เขาเดินเล่นกับสุนัขในเทลอาวีฟเหมือนคนแก่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ แต่รัฐบาลสหรัฐก็ไม่ยอมแพ้นะครับ พวกเขาใช้แรงกดดันทางทูตอย่างหนัก จนกระทั่งในปี 1972 รัฐบาลอิสราเอลก็ตัดสินใจปฏิเสธคำขอลี้ภัยของเลสกี้ อิสราเอลคงคิดในใจว่าเขาต้อนรับชาวยิวทุกคนยกเว้นมาเฟียยิว เลสกี้ถูกส่งตัวกลับสหรัฐอเมริกาและต้องเผชิญหน้ากับการดำเนินคดี เลสกี้ต้องต่อสู้กับคดีสหรัฐเป็นเวลาหลายปีนะครับ โดยมีวินเซนต์แพทวินนี่เทเลซา ซึ่งเป็นเจ้าหนี้นอกระบบที่ผันตัวมาเป็นพยานของรัฐบาลเป็นพยานปากสำคัญนั่นเอง คือพยานปากเอกมาเองแต่เลสกี้ก็ยังรอด เพราะเป็นการจากการหลักฐานทางการเงินที่ซับซ้อนของเขาทำให้คณะลูกขุนไม่สามารถตัดสินว่าเขามีความผิดได้ แม้ว่าเขาจะถูกตัดสินมีความผิดในข้อหาดูหมิ่นศาลในคดีที่แยกกัน แต่ศาลอุทธรณ์ก็กลับคำตัดสินในภายหลังทำให้เลสกี้พ้นผิดทุกข้อกล่าวหาหลัก FBI หาหลักฐานไม่เจอเพราะเลสกี้ซ่อนเงินได้เก่งกว่าซ่อนไข่อีสเตอร์อีกนะครับ เลสกี้ใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตอย่างสงบในไมอามี่ เขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในปี 1983 ขณะที่อายุ 81 ปี นักบัญชีที่รอดชีวิตจากการถูกยิงถูกจับกุมและถูกตามล่าจากรัฐบาล แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับมะเร็ง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเมื่อเลสกี้เสียชีวิต ทรัพย์สินที่เขาเหลือไว้ในบัญชีมีเพียง 57,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 2 ล้านบาท นักบัญชีที่จัดการเงินหลายพันล้านดอลลาร์แต่ตายไปพร้อมกับเงินแค่ 57,000 ดอลลาร์ นี่คือปริศนาที่ยังไม่มีใครเคยไขได้ เชื่อกันว่านะครับเงินจำนวนมหาศาลของเลสกี้ยังถูกซ่อนไว้อยู่ในบัญชีธนาคารนอกประเทศ และมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้เรื่องรหัส มรดกที่แท้ทรูของเลสกี้ไม่ใช่แค่เงินนะครับ แต่คือระบบที่เขาสร้างขึ้นมา เลสกี้คือบิดาแห่งการฟอกเงินสมัยใหม่ เทคนิคการใช้ธนาคารนอกประเทศบริษัทเชล และการลงทุนในคาสิโน ยังถูกใช้ในองค์กรอาชญากรรมและนักธุรกิจที่ต้องการหลบหลีกภาษีจนถึงทุกวันนี้ สรุปแล้วนะครับเมเยอร์เลสกี้คืออัจฉริยะที่ใช้สมองในการสร้างอาณาจักรอาชญากรรม ที่ซับซ้อนและมั่นคงเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าปากกาและเครื่องคิดเลขอันตรายกว่าปืนกลนั่นเองคำถามสุดท้ายสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าคุณมีมันสมองอย่างเลสกี้ คุณจะใช้มันทำอะไร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ทนฟังผมมาจนจบ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ